วันนี้จะมากันดูการ์ตูน Goob กันนะครับอะหยอกเล่นมันเป็นอย่างเงี้ย
ที่การ
เนี่ยมันแปลภาษาเองอัตโนมัติ เทแกน เทแกน
เค
อะไรคือเทแกน
การ
เทแกน อะไรคือเทแกนไม่รู้จัก
การ
รู้จักแต่ทีการ
สวัสดีผมคือป๊อปปี้ผมจะมา
คือซิกมา
หันตูดมาดิ
บูรุษเหลี่ยมใครๆก็ชอบ
หันตูดมาดิตูดมาดิ
เฮ้ย หยุด บุรุษเหลี่ยมใครๆก็ชอบ
ตัวไม่ชอบเลยผมเสร็จคุณนั่นเครื่องผม
อันนั้นเครื่องคุณได้ยังไงคุณหันไปทางอื่นตอนแรกไม่ใช่หรอ
คุณเอาคืนมานะ
ก็คุณน่ะหันไปทางอื่นตอนแรกคุณแหน คุณมาทำ เป็นแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วทำไมตอนแรกทำไมเกมผมโคตรเละ
มีตัวอะไร
ไม่รู้ มีเรโซแล้วก็เรโซ
ในห้องคุณเหรอ
ไม่มันคือเรโซแล้วก็เรโซ
โอ้โหบักป๊อปปี้คุณล่อป๊อปปี้ไปทีมันมาห้องผม
คุณมันไม่ได้ไปหาคุณ
มันไปหาก็ผีสิ
มาดีเลย วายวายวาย วิ่งให้ไวเกมผมโคตรแรก ใครมันจะไปเล่นนะ โลกของเกย์ คุณระวังนะบ๊อบบี้มันเดินไปทางอื่นคุณตรงนั้นผมจองไว้นะตรงกลางแบบอะ ตรงข้างๆห้องนี้ผมจองไว้นะคุณ
โอเค Let's go and then so
กับป๊อปปี้
ตัวเดินได้ดิ
ตัวเดินได้หนึ่งตัวตัวเดินไม่ได้หนึ่งตัว ถ้าสมมติว่ามันมีเครื่องตรงนั้นน่ะ ตัวที่ไอเลสโซแล้วก็เลสโซอยู่แล้วก็ทำได้ชิวๆถ้าสมมติเราเล่นกับเซิร์ฟเวอร์รวมนี่
ก็เดิน มันมี
คือเขาโง่กันมากเลยหรือเขาอยากแกล้งเรา เขาตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจกันแน่
ไม่ได้
ในนั้นมีเครื่องหนึ่งแล้วเลสโซแล้วก็เลสโซอยู่ไหน
อยู่คน
แล้วอยู่แค่ลิปปอมแน่ เฮ้ยผมเห็นรากไม้ ทำไมมันมีรากไม้ได้ รากไม้โคตรใหญ่คุณเคยเห็นรากไม้ข้ามห้องไหม รากไม้มันข้ามไปห้องอื่นอะ
ไม่รู้
What the fuck Copy ไว้ไม่เห็น
มาห้องผมไหม
ไม่แล้วมันเดินไปทางอื่นด้วยซ้ำ คุณดูดิ คุณ เลโซตื่นไหม
ตื่น
เอ้ามันตื่น
วิ่งทำไม
ผมนึกว่ามันจะไม่ตื่น
วิ่งทำไมผมเสียหัวใจเลยเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้คุณ
ไหนมันก็ตื่นหมดแหละ
เอ้าเฮ้ย นึกว่าข้ามห้องมันทำไม่ได้คุณอันนี้ผมไม่รู้เลย เกม
น่า
ผมไม่รู้ มันทำได้ด้วยเหรอคุณ เนี่ยผมว่าเงี้ย น่ะ มันตื่นอะ เป็นไปไม่ได้คุณ
คุณสายล่อตีนอะ
อุ้ย อะไร
ทำไมคุณไม่เอาช็อกโกแลตก็ได้
ไม่เป็นโอ้ my god คุณเพื่อนของคุณอยู่ตรงนั้นนะคุณ
เขามาแล้ว
จำศีลแล้วมาหาเรา ผมต้องรอให้เพราะผมคือบุรุษเหลี่ยมใครๆก็ชอบ ต้องไปปลุกให้เอ็ดเลยโยโยโยใจเย็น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 
รอให้ทีนะผมทำเครื่องก่อนนะ
เฮ้ยผมหลบอยู่ผมหลบอยู่
เสียงใครตื่น
เสียงเลโซแล้วก็เลโซตื่น ไอ้นี่มันโจ๊กเราอะ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ป๊อปปี้ไปทางไหนนั่นเนี่ยป๊อปปี้ไปทางห้องนั่นเนี่ย มานี่เลย ใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยัง
ยังใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว แต่มันยังไม่ถึงครึ่งเลย
จะไปทางอื่น
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ผมวิ่งไปทางอื่นก่อนนะไม่เราจะตุย Oh my god ป๊อปปี้ ป๊อปปี้
มาสักทีไหม
ไม่ เดินไปทางอื่น เฮ้ย ขอร้องใครของดีๆว้าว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 
ของดีๆไม่มาเลย
ของดีๆมาแต่ซื้อไม่ได้ดึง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  แน่ ของดีๆมาแต่ซื้อไม่ได้ในสำรวย
เดี๋ยวนายสำรวยนายไอ้ปุ่มนำออกกับ กล่องช็อกโกแลตแล้วสาย jumper มาทำไม
โคตรดีอ่ะยังเอามา
ไอ้คนสำรวย
เนี่ย
สำรวมมากคุณสำรวมแต่ขายของกาก
ไม่เข้าใจว่าทำไมขายของดีตอนที่เราเทปไม่พอ
โอ้โหด่านเดิม
ด่านเดิม
ฟากเดิม
แต่แค่เพิ่มเติมผีตัวใหม่ คือ จักรวาลและ
จักรวาลตัวอะไร
จักรวาล
จักรวาลตัวอะไร
จักรวาลคอสโมคุณ
ว่าคือ
เครื่องมันอยู่ที่เดิมเลย คอสโมกับทิชชู่ ตานี้เพิ่มเติมคือเปลี่ยน ห้องเดิมแต่ผีไม่เหมือนเดิม ห้องเดิมแต่ผีใหม่
เจอเครื่องแล้วเว้ย
โอ้ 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 ทิชชู่เดินไปทางอื่นคุณ ฮะ เห็นคุณเหรอ มาหาผมนี่ผมสวยกว่าเขาอีกใช่ไหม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  เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
วาย โอ้ตรงนั้นมี speed candy ด้วย ผมกล้าเอาเลย ผมพูดได้คำเดียวเลยว่าผีหลอกวิญญาณหลอน ไอ้พวกนี้มันเยอะจัง เก็บเลยต่อ กลัวผีมาก ไม่มีเบนเนตหรืออะไรเลยเหรอ ทำไมนายสำรวยเขาเป็นแบบนี้ โอ้ไฮ ชิดไฮแล้วไง เขาบอกแบบนี้ มีคำเดียวที่พูดได้ก็คือวิ่ง วิ่ง ผมวิ่งครับ ไปไหนเอาเนี่ย โอ้โห สงสัยเขาจะไปไกลเลยแหละ เดี๋ยวผมทำเครื่องให้เสร็จดีกว่า คือเสร็จแล้ว ตัวอะไรเห็น ห้องไหนห้องไหน
โอ้โหทีฟ้ากับคอสโม
ห้องไหน ถามหน่อย ห้องไหน
อีกฝ้าของประตู
ฝ้าของประตู ประตูบอมเหรอ
ใช่
มันไม่เห็นคุณแล้ว ดูดิคอสโมวิ่งไปด้วยความไวเลยคุณ ทิชชู่อยู่ไหนอะคุณ
มันไปฝั่งนั้นอะฝั่งจริงๆฝั่ง
ไม่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมเจอเครื่องแล้วหนึ่ง ผมทำอยู่เหมือนกัน
แสดงว่าคุณทำเครื่องสุดท้าย
ใช่ ผมกระโดดทำเครื่องสุดท้าย เสร็จแล้ว กินด้วยความไว รีบไปเลย รีบไปเลย
โอ้คอสโมกับทีชาที่เดินสวน
โอ้ my god มันมาตอนไหนเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god Why โอ้ my god ดักสองทาง ดักสอง What the ฮะมันดักสองทางผมอ่ะ
แมกนีเซียมกับกระเป๋าไฟฟ้า
แมกนีเซียมกับกระบอกไฟฟ้า บุรุษเหลี่ยมนี่ใครๆก็ต้องชอบ เพราะหน้าตาของมันโคตรเด๋อ ไป
จะต่อกลกัน
ถ้าตานี่มีแบ็คเอาท์ผมยิงในสำรวยเลย
และสำรวยจะโดนกรุ๊ปยิงเพราะมันมีคลิปมันที่ในสำรวย
ในสำรวยยิงกู
ตรงนี้มี2เครื่องคุณ
โอ้ดี ฉันขอทำเลยแล้วกัน
โอ้โหในนี้มีตัวที่ผมน่าจะเกลียดด้วยอ่ะ ผมสีฟ้า
ทิชชู่นั่นไงมันมาทางนี้อีกแล้วมันก็มาคุณ มาหักเครื่อง ฮันแน
แน่คิดว่าจะหลบ
่
ได้นะ
โอ้ my god มันเดินทะลุเครื่องไปเลยด้วยซ้ำ
อย่ามาจำศีลเครื่องผมนะ
โอ้ my god
มันก็จำศีล
จำเสียงข้างเครื่องของผมด้วยอิว
เยโด โคตรกระจอก
มันจำศีลอยู่ในระหว่างที่คุณจำมันจำศีลคุณก็อย่าไปใกล้มัน
เข้ามาเข้ามา
แล้วมันก็เดินไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
แล้วมันก็ติดกำแพงแล้วก็จำศีล
นั่น
จำศีลสองรอบ
ผมจะบ้า แล้วผมจะกลับยังไงอะ
ไม่รู้
ต้องให้มันเห็นใครสักคนหนึ่งอะแล้วมันจะ
แล้วก็มา
มาทางเครื่องคุณอะ
ไม่ใช่ว่ามันจำศีลคน
ไปแล้วคุณ จำศีลไหม
ไม่
น้ำเครื่องอยู่ คุณตรงนี้ไม่มีอะไรนะคุณ มีแต่น้ำมัน แต่มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมสงสัย
ตัวอะไร
ไม่ ผมได้ใส่จัมเบอร์มาแล้ว
คุณผมซื้อ Goob ได้แล้ว
คุณซื้อ Goob ได้แล้วเหรอ ชาร์จไฟฟ้าเลย
คุณกรุง
กุ้ง
คุณชา ผมซื้อ Goob ได้แล้วคุณ
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยนะผมเคยเห็น
คุณรอบเป็นไหม เดี๋ยวเราจะเล่นฝูงกุ้ง
ไม่ คุณตรงนี้มีเครื่อง
โอ้ มีเครื่องแล้วก็ทิชชู่หนึ่งตัว
ตามสบาย ก็ทำสิ่งต่อ ก็เป็น
มีกล่องของช็อกโกแลตด้วย
คุณเป็นสายล่อตีนคุณต้องเก็บช็อกโกแลต
โอ้ my god ไอ
โอ้ยไอทีชาก็ไปตรงเครื่อง
เอิมผมขออธิบายให้คุณฟังนะ กุ้งมันมาหาผม
<laughs> อธิบายแค่นี้เลยเหรอ
กุ้งมันมาหาผม
กุ้งมาเห็นกุ้ง
กุ้งไม่เห็นแต่ว่าทิชชู่เห็น กุ้งเห็น กุ้งเห็น กุ้งเห็น
กระเป๋าไฟฟ้ากับแมกนีเซียม
กระเป๋าไฟฟ้ากับแบตเตอรี่เสียงอะไรคุณ
โอ้โหไอทีชาจำศีลไอทีชาจำศีล
โอ้คุณเกมผมแหลกเป็นพิกเซลเนี่ยตอนนี้
ไอทีชาจำศีล แล้วมันก็เดินถอย คุณมีตัวไหนมาห้องหน้านี้หน่อยมีไหม
ไม่มี ผมเจอแต่เทป ผมเจอเครื่องคุณ
ผมทำเครื่องอยู่
ผมก็กำลังจะทำเครื่องอยู่ แล้วมันไม่มีกล่องพยาบาลหรืออะไรเลยเหรอ หรือว่านายสำรวยเข้าใจร้ายกับเรา เขาก็เลยส่งสัญญาณให้ผีมันมาเห็นเรา แล้วมันดักสองทางเราอะทำไงอะ
ก็โดนจับไปถ้าเราที่จะทำเสร็จ
เออ แต่พวกนี้มันดักสองทางเราได้ อย่าคิดว่าพวกมันไม่ฉลาดนะเฮ้ย ปื้อ
ฉลาดกว่าที่คิด
ฉลาดกว่าที่คิดชิมโปตอนเป็นตุนหนึ่งดาว แต่พอเป็นทวิตเต็ดนี่คือโหดกว่าตัวอย่างเช่นบล็อกเทนอีกอะ
คุณจะเสร็จแล้วใช่ไหมหยุดแค่ทำเครื่องก่อนชิมโปมันเดินผ่านผมไป
บัตรคุณเหรอ
กับทีชาที่เดินมา
ทางไหน
ทางผม
โอ้ my god แล้วคุณผมอยู่ใกล้ๆเลย
แล้วมันก็มาจำศีลแล้วมันก็เข้าห้อง
เหรอ
แล้วก็เดินผ่านผม
นั่นไงผมเห็นละ ผมรู้เลยคุณอยู่ไหน คุณผมพร้อมแล้วนะ วิ่งกินช็อกโกแลตแล้ววิ่ง กินช็อกโกแลตแล้ววิ่ง
แว่นขยาย
ว้าย
vs
ชิมคุณ
แว่นขยายหรือจะ
ต
สู้ไฟเช็คกับแมกนีเซียม
คุณผมเองจะบอก เมื่อกี้ชิมโปมันดักผมอะเมื่อกี้ผมจะเดินไปทางลิฟต์ใช่ไหมจู่ๆชิมโป jump scare
แว่นขยายหรือ จะสู้กับไฟเช็ค ใน museum
ป้าเปิดมาแล้ว โอ้นายสำรวยคุณเป็นเหรอ
นายสำรวยแต่ไม่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเลย
ใช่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  บุรุษเหลี่ยมอย่างเรานี่คือแดนนี่เขาไม่ชอบเลยเหรอ
เขาจะเอาเทปไปทำอะไรอ่ะ
อ่าไอ
ซื้อน้ำหมึกแล้วก็เอาไปทดลองเหรอ
แล้วก็ไปทำเป็นตัวละครบ้าๆบอๆเถนน่ารำคาญ
ไอ้คน ทำให้ผม ไร้จุดกลาง เพราะ ผมอยากให้เขาเล่นตัวเนี้ย
อะไร เล่นอะไรตับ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  ผลพูดจากประตูมาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
พี่ของบุรุษเหลี่ยม พี่ของบุรุษเหลี่ยมอ่ะ
ใคร พี่ของบุรุษเหลี่ยมอ๋อสครับนี่เอง
ซ้ายมือคุณ
โอ้ my god น่ารังเกียจที่สุด
แสงแดงมาแสงแดงเจอจ้าและพบกับป๊อปปี้ที่เดินมา
คุณอย่าเพิ่งเก็บอะไร ชิด
เดี๋ยวผมล่อเองมานี่ป๊อปปี้
กลับไปแล้วคุณ ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อนตัวก่อน ผมเกือบตุยแล้วมันหนึ่งหัวใจอ่ะคุณกี่หัวใจ
หนึ่ง
หนึ่งเหมือนกันเลย
ไว้นี่คือตัวที่อันตราย
โอ้ได้เหมือนกัน ใบนี้ตัวอันตราย ใบดีได้1% ลากช็อกโกแลตไปใส่ในถุงช็อกโกแลต ไม่มีเครื่องเลยแล้วก็มีแสงไฟแดงด้วย ไฟแดงแปลว่าหยุด โอ้ my god แล้วไม่มีเครื่องแถวนี้เลยแล้วแถมมีปะเจอเครื่อง
ผมเจอ ตึ้งตัว
โอ้ไม่มีเครื่องแถวนี้คุณน่าจะมีชั้นสองนี่จะเยอะที่สุดเลย คุณข้างๆชั้นสอง โอ้
โอ้โหแม่งกดเครื่องผิด
มันมาไหมคุณ
มา แสงแดงเจิดจ้า
เสียงเดเจอจ้ามาแล้ว
กับป๊อปปี้ที่เดินมากับเขา คุณเหมือนผมเห็นไหมไม่น่าก็กล่องชุดพยาบาลอะ
ตรงไหน
โอ้โหยายป๊อปปี้
มันไม่มีคุณตรงนั้นอะ โอ้ my god ในสำรวย โอ้ในห้องนี้มีเครื่องที่ปลอดภัยที่สุด คุณตาย
ผมเห็นแสงแดงมันไปฝั่งเนี้ยแล้วจู่ๆมันก็มาฝั่งเนี้ย เลยอะ
ผมฆ่าตัวตายใช่ไหม หวัดดีเลย
แล้วผมจะไปซื้อคุกกันนะ
เดี๋ยวจะมายินดีต้อนรับที่เขาได้กรุ๊ปกันนะทุกคน
เย้เย้เย้ไม่ใช่ว่าผมไปกด
อย่ากดผิดเดี๋ยวผมช่วยกดให้
ไม่เป็นไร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  ก็กู
คุณจะได้กรุ๊ปแล้วคุณได้กรุ๊ปทันทีวันนี้เลยตังคุณพอแล้ว
ตังผมไม่พอผมขาดอีก1,000
อย่าพูดมั่ว ไปคุณลุย อยู่ไหนเอ้ยเนี่ยคุณ
ผมอยู่ตรงกลางแมป
ไหนเนี่ยตางกลางคุณเหรอลูดี้
ไม่ใช่
ลูนี่
หรืออยู่คนละแมป
รูดี้ คุณหายไปไหน
ผมเป็นป๊อปปี้
เดี๋ยวผมขอเชิญเขาคุณแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมไปซื้อตัวละครก่อนนะเกมแหลกมาก
แป๊บนึง ผมเชิญคุณอยู่ คุณรีบเข้าตัวตามผม
ได้โค้ดปู ได้โค้ดปูอ่ะ
สงสารสงสารสงสารแต่ เดี๋ยวน่าจะขาดอีก300ใช่ไหมใช่ไหม แต่ความจริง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 มี
ไม่อยู่เพียงเดียวคือความสวย
ไม่ อย่าโกหกคนดูนะครับเดี๋ยวจะ ไม่โกหกท่านผู้ชม
เอาจริงๆผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมซื้อ
นี่
ไบรนี
เสื้อ ไฟนี่ <laughs> คุณซื้อได้ไงกับคุณ
เดี๋ยวไปกินครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นใบนี้เอ้าผมได้ออกเกม
ที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นใบนี้ให้ทุกคนเห็นนะครับ
ก็คุณเด้งออก
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้แล้วผมไปซื้อ skin มันมาด้วย
เดี๋ยวเรามายินดีเขาก่อนที่จะจบคลิปนั้นนะทุกคน
ผมซื้อใบนี้มาด้วย โอ้ยผมไม่ได้ซื้อกู
คุณ research Goob ครบแล้ว
แต่ผมสิ
คุณทำ quest ครบแล้ว
แต่แค่ขาดน้ำมัน
ค่าน้ำมัน เอ้ย การ research Goob ของผมคือ 94% กับ 100% แล้ว แล้วก็
ดุย
กึ่งเฮ้ย คุณหยุดหยุด คุณช่วยหยุดได้ไหมผมรำคาญ คือถ้าสมมติเราจะซื้อ โอ้ย
ใส่ล่อตีนเขาทำไมดี
ถ้าสมมุติว่าเราซื้อบ๊อบบี้บ๊อบบี้ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย
ทุกคนดูนะผมได้ตัวเนี้ย
ไหนไหนไหนโอ้
ไบรนี่ผมเป็นป๊อปปี้อยู่ตอนนี้แล้วผมจะแปลงร่างให้ทุกคน
คุณ เดี๋ยวผม
นี่
นี่ กู
ผมเกม ตืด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 
คุณมีเงินเท่าไหร่แล้วตอนนี้
37
37โอ้คุณซื้อ skin ไม่ได้อะเป็นเหมือนพวกผมไม่ได้อะ เนี่ยผมมี Goob เนี่ยคุณนี่คุณได้ Goob มาแล้ว ก็ขอยินดีสำหรับเขาด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้สำหรับการที่เขาได้ Goob มาเขาก็ได้ Goob มาแต่ยังไม่ได้ skin นะครับทุกคน skin ก็จะ เฮ้ยช่างมันเรื่อง skin นี้ไม่ต้องไป สนใจเรื่อง skin
คนผมเป็นกรุ๊ปและกรุ๊ปดู
Goob กับ Goob เดี๋ยวก่อน ก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye สวัสดีครับ